อัสสลามุอะลัยกุมนะคะ เด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ที่น่ารักทุกคน คาบนี้นะคะก็เป็นคาบของรายวิชาคณิตศาสตร์ เราจะมาเรียนวันนี้ก็คือ โจทย์ปัญหานะคะเกี่ยวกับการหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากและความจุของภาชนะทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากตอนที่ 2 กันนั่นเองค่ะ ซึ่งอะไรคะ การหาปริมาตรหรือความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนั้นมีค่าเท่ากับความกว้างคูณความยาวแล้วก็คูณความสูงใช่ไหมคะ เด็กๆจำได้แล้วใช่ไหมเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูโจทย์ตัวอย่างนะคะ เพื่อฝึกความเข้าใจแล้วก็ทักษะกันมากขึ้นนะคะ ไปกันเลย จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ นักเรียนสามารถแก้โจทย์ปัญหานะคะที่เกี่ยวกับปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากและความจุของภาชนะทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเอง มาดูตัวอย่างที่ 3 ต่อจากคาบที่แล้วนะคะ อิฐทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก 2 ก้อน ก้อนเล็กมีปริมาตร 420 ลูกบาศก์เซนติเมตร ก้อนใหญ่นะคะก็จะมีขนาดกว้าง 8 เซนติเมตร ยาว 15 เซนติเมตร และหนา 5 เซนติเมตร อิฐ 2 ก้อนนี้ก็จะมีปริมาตรต่างกันกี่ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะคำว่าต่างกันในที่นี้เด็กๆคิดว่ายังไงคะ ก็คือการลบนั่นเอง เพราะว่าอะไรคะ เมื่อมีการเปรียบเทียบสองสิ่งใช่ไหมคะและยิ่งถามในเรื่องเกี่ยวกับความต่างนะคะ ก็คือนำมาลบนั่นเองเด็กๆเข้าใจโจทย์แล้วใช่ไหมคะว่าอิฐ2ก้อนก็จะมีขนาดที่แตกต่างกันนั่นเองนะ เดี๋ยวเราจะดูว่า2ก้อนนี้แตกต่างกันกี่ลูกบาศก์เซนติเมตรวิธีคิดนะคะ ก้อนใหญ่เนี่ยนะคะก็คือจะมีก้อนใหญ่และก็ก้อนเล็ก ซึ่งก้อนเล็กนะคะก็คือจะมีปริมาตรอยู่ 420 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ ส่วนก้อนใหญ่นะคะเราก็จะดูว่า ปริมาตรเนี่ยต่างกันเท่าไหร่ใช่ไหมคะก้อนเล็กก็คือจะมี 420 ลูกบาศก์เซนติเมตรแต่ก้อนใหญ่นะคะก็คืออยู่ปริมาณนะคะซึ่งจะมีความแตกต่างนี้ซึ่งโจทย์จะถามว่ามีปริมาตรต่างกันเท่าใดนั่นเอง วิธีทำนะคะปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะเท่ากับความกว้างคูณความยาวแล้วก็คูณความสูงซึ่งอันนี้เด็กๆต้องจำนะคะต่อไปนะคะอิฐก้อนใหญ่ก็จะมีปริมาตรนะคะ อิฐก้อนใหญ่จะมีปริมาตรด้วยกันโดยที่ความกว้างนะคะความยาวแล้วก็ความสูงหรือความหนานั่นเองนะคะ8คูณ15แล้วก็คูณ5นั่นเองนะคะซึ่งการคูณเด็กๆจับคู่นะคะ8คูณ15นะคะแล้วก็ค่อยมาคูณ5อีกรอบหนึ่งหรือเด็กๆจะเอา8คูณ8ก็ได้8คูณ5ก็ได้นะคะ8คูณ5แล้วก็ค่อยมาคูณ15ซึ่งเราจะต้องมีการจับคู่กัน ดังนั้นนะคะก็จะได้600ลูกบาศก์เซนติเมตร อิฐก้อนเล็กก็จะมีปริมาตรนะคะ420ก้อนเล็กเราต้องหาไหมคะไม่ต้องแล้วเพราะว่าเขาให้ ปริมาตรนี้แล้วว่า420ลูกบาศก์เซนติเมตร ก้อนใหญ่เราก็คำนวณแล้วใช่ไหมคะ ก็คือได้600เพราะฉะนั้นแล้วเด็กๆก็นำมา ลบกันนะคะดังนั้นนะคะอิฐ2ก้อนก็จะมีปริมาตรต่างกันนะคะ600ลบ420นะคะตั้งหลักให้ตรงกันหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อย เท่ากับ180ลูกบาศก์เซนติเมตร ต่อบตอบเป็นตัวเลขไทยนะคะสรุปว่า ก้อนทั้งสองอิฐ2ก้อนนี้มีความแตกต่างนะคะก็คือ180ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่ 4 นะคะสระน้ำทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะกว้าง 4 เมตรยาว 5 เมตรลึก 1.2 เมตรสระน้ำนี้มีความจุกี่ลิตร นะคะซึ่งวิธีคิดนะคะก็หาความจุให้มีหน่วยเป็นลูกบาศก์เมตรก่อนนะคะเนื่องจากอะไร เนื่องจากว่านะคะ การที่สระน้ำมีหน่วยเป็นเมตรใช่ไหมคะแต่ว่าโจทย์เนี่ยมันหน่วยเป็นลิตรเราจะมาคำนวณเลยเนี่ยเราต้องดูก่อนนะคะ อันนี้หน่วยเป็นลิตรแปลว่าเราต้องมีความเปลี่ยนหน่วยนะคะแปลว่าวิธีการคิดนะคะก็จะหาความจุเนี่ยให้มีหน่วยเป็นลูกบาศก์เมตรก่อนใช่ไหมคะซึ่งวิธีทำนะคะก็ เราก็จึงเปลี่ยนหน่วยให้เป็นลิตรนั่นเองนะวิธีทำนะคะ ปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับเท่าไหร่คะความกว้างคูณความยาวแล้วก็คูณความสูงใช่ไหมคะแต่ว่าสระน้ำนี้นะคะจะมีความกว้าง 4 เมตร ยาว 5 เมตรนะคะแล้วก็ลึกเนี่ย 1.2 เมตร สระน้ำนี้ก็จะมีความจุอยู่ด้วยกันนะคะ4คูณ5นะคะแล้วก็คูณ 1.5 1. ขออภัยนะ 1.2 4คูณ5เท่ากับ 20 แล้วก็คูณนะคะ4คูณ5เท่ากับ 20 ใช่ไหมคะ แล้วก็คูณกับ 1.2 ซึ่งเราคูณ 1 2 ก่อน เราคูณ 1 2 ก่อนใช่ไหมคะ ซึ่ง 1 2 นี้ 1.2 เนี่ยเราไม่ต้องใส่จุดก่อนนะ 1 ตำแหน่งเราเก็บก่อนนะคะ เพราะฉะนั้น 20 คูณ 12 ซึ่งการคูณ0เนี่ยเราเก็บก่อนนะเก็บ 1 12 คูณ 2ท่องแม่12 คือได้ 24 ก็จะได้ 240 ใช่ไหมคะ เพราะใส่ 0 1 ตัว แต่จุดทศนิยม 1 ตำแหน่งแปลว่าจุดหลัง เนี่ยต้อง 1 ตำแหน่งก็จะได้ 24 ลูกบาศก์เมตรนั่นเอง ซึ่งเป็นคำตอบแล้วหรือยังคะ ยังเลยนะคะ ยังไม่ได้เป็นคำตอบเป็น เพราะว่าเนื่องจากหน่วยเนี่ยมันเป็นเมตร แต่โจทย์ถามเป็นลิตรนะคะ ดังนั้นนะคะ เนื่องจากลูกบาศก์เมตรเนี่ยเท่ากับ 1,000 ลิตร ที่เราท่องความสัมพันธ์ของหน่วยใช่ไหมคะ เนื่องจาก 1 ลูกบาศก์เมตรเนี่ยเท่ากับ 1,000 ลิตรแปลว่าอะไรคะ เขาถามลิตรตรงนี้นะคะ เขาถามหน่วยข้างหลังแปลว่าต้องเอามา ไงคะเอามาคูณ 1,000 นั่นเองนะคะ ถ้าโจทย์ถามข้างหลังตรงนี้แปลว่าเอามาคูณนะ ดังนั้นสระน้ำมีความจุ 24 นะคะ คูณกับ 1,000 ก็จะได้หน่วยเป็นลิตรนั่นเองนะคะ ก็ 24,000 ลิตรนะคะ ต่อมาต่อเป็นตัวเลขไทยนั่นเองค่ะ ก็สรุปว่าสระน้ำนี้ก็จะมีความจุหน่วยเป็นลิตรก็คือ 24,000 ลิตรนั่นเอง โอเคนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะวันนี้ก็คือโจทย์ปัญหานะคะ ปริมาตรหรือความจุนะคะ เท่ากับความกว้างคูณความยาวแล้วก็คูณความสูงนะคะ ถ้าหน่วยที่เขาให้กับหน่วยที่ถามเนี่ยเหมือนกันเราก็สามารถที่จะ ให้เป็นคำตอบนั้นเลยนะคะ แต่ถ้าโจทย์นะคะให้หน่วยกับโจทย์ที่ถามเนี่ยไม่เหมือนกัน เราก็ต้องมีการเปลี่ยนหน่วยซึ่งเด็กๆต้องจำในส่วนความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เพียงเท่านี้ก่อนเจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะ วัสสลาม